มาดูบัวขาวบัญชาเมฆนักชกชาวไทยผู้สร้างตำนานมวยไทยให้โด่งดังไปทั่วโลกวันนี้โคจรมาพบกับดัชบาอัสคิรอฟเจ้าของแชมป์สิบสามเส้นจากรัสเซียครับเริ่มเกมก็เป็นอัสคิรอฟนี่แหละครับโอ้ยเอาสั้นๆดีกว่าดัชบาดัชบาเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับบัวขาวถีบสกัดครับนี่ครับหมัดมาแข้งซ้ายแข้งซ้ายครับดัชบาโดนถีบครับเอาครับรวบมาครับโอ้โหทีดอกนี้ครับเอาลุกขึ้นมาใหม่ก็ใส่กันต่อครับแข้งซ้ายของบัวขาวเอานี่ครับโอ้ล่วงลงไปครับซ้ายอีกแล้วครับบัวขาวบัวขาวบัวขาวหมัดมาในแข้งซ้ายอีกแล้วครับดัชบาเดินเขาตัดลำตัวครับซ้ายของบัวขาวครับถีบครับเอาเดินเข้ามาดัชบาโอ้สาวหมัดครับหักดอกนี้ครับคุกเข่าคารวะเลยครับโอ้โหเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายอีกดอกหนึ่งโอ้โหเด็ดจริงๆครับแทงเอาดัชบาเดินเข้าหาบัวขาวก็ตัดลำตัวครับแทงอีกดอกครับหักโอ้โหครับเซไม่เป็นไรครับนี่ครับแข้งขวาครับแข้งขวามาแข้งขวาแข้งเข่าขวาครับโอ้โหนี่ขวาอีกดอกครับ ขวาอีกดอกครับโอ้โหบัวขาวนี่ก็ยืนสลับซ้ายขวานะครับดัชบานี่ก็ไม่ลดละความพยายามครับเดินเข้าหาครับนี่ครับไปท้าต่อยครับกระโดดหูก้านคอดอกนี้ครับดีไม่เต็มไม่แรงครับนี่แข้งขวามาอีกแล้วครับเดินเข้าไปโอ้โหเข่าดอกนี้ครับบัวขาวแข้งขวาแข้งขวาขึ้นก้านคอครับครบสามยกกรรมการชูมือให้บัวขาวเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ